ฉันดูไม่ออกรักหรือหลอกจากการกระทำดูไม่รู้
สงสารพี่ตัวโน้ตโดนหลอกใช้ ใช้อำนาจที่ตัวเองมีทำร้ายคนอื่น อยากให้โดนซะบ้าง อีนี่น่าหมั่นไส้มานานแล้ว หยิ่งนัก เคยทำงานกับนาง นางชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางโลก คิดว่าตัวเองถูกเสมอ มีปมทางอารมณ์ คบกับใครก็พาเขาวิบัติหมด ว้าย ใครวะ ปากดีแต่ในมีนะ ก่อนที่จะตัดสินใคร ดูก่อนนะว่าคุณดีพอหรือยัง ฝากไว้ก่อนนอนนะคะ ตั้งสติกันหน่อย จะได้ไม่ฟุ้งซ่านกัน ตัวโน้ตมันเบอร์อะไร โทรไปด่า
ผมมันทำงานไม่ได้เรื่อง แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะโมโหขนาดเนี้ย เพราะตอนนั้นเนี่ย คุณมัวแต่สนใจคุณไซมอน เอ้ย สนใจเรื่องงานอยู่อะครับ
ค่ะนะออน
รัมพาน้าเห็นข่าวแล้วนะ
หนูก็กำลังดูอยู่ค่ะ พวกคนในเน็ตมันด่าหนูเละเลยค่ะนะออน อ่านแล้วก็โมโห หนูอยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใส่พวกมันมากๆเลยนะคะ
แล้ว เราเป็นคนปล่อยข่าวจริงๆหรือเปล่า
หนูไม่ใช่วิธีอุบาทว์อุบาทแบบนั้นหรอกค่ะนะออน ขอโทษค่ะ หนูอารมณ์เสียค่ะทำไมต้องมีเรื่องซวยๆแบบนี้เกิดขึ้นก่อนหนังเข้าด้วย
ใจเย็นๆก่อน ถ้าเราไม่ได้ทำ เราก็ไม่ต้องไปเต้นตามคำพูดของใคร เขาอยากพูดอะไรก็ปล่อยเขาพูดไป ไม่ต้องคิดมากนะ น้ารู้ว่าหนูจะต้องทำได้
หนูจะพยายามค่ะ
ที่น้าโทรมาก็เพราะว่าเป็นห่วงเรานี่แหละ
ขอบคุณนะคะน้าออน หนูกำลังอยากคุยกับใครสักคนอยู่พอดี ตอนนี้หนูรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
งั้นก็ไปนอนเถอะ พรุ่งนี้จะได้มีแรงสู้ต่อนะ
ขอบคุณค่ะน้าออน หนูรักน้าออนนะคะ
จ้ะ นาก็รักหนู
ใช่ครับ ผมมันทำงานไม่ได้เรื่อง แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณจะโมโหขนาดเนี้ย ก็ตอนนั้นเนี่ย คุณมัวแต่สนใจคุณไซมอน เอ้ย สนใจเรื่องงานอยู่อะครับ
เราจะไปประชดใส่เขาทำไมวะเนี่ย ช่างมันเถอะ พูดไปแล้ว คุณไม่ต้องโทรมาแล้ว ผมจะเลิกรับงานแล้ว ผมรู้นะ ว่าคุณเป็นคนปล่อยข่าวอะ ผมมั่นใจว่าต้องเป็นคุณแน่ๆ คุณเลิกทำร้ายคุณรัมภาภัสร์ได้แล้ว เรื่องของผม แล้วก็ตอนนี้ ผมไม่ได้ต้องการเงินอะไรจากคุณแล้ว คุณเลิกโทรมาสั่งให้ผมทำนู่นทำนี่ได้แล้ว ไอ้เรื่องตลบตะแลงปลิ้นปล้อนกระล่อนสอพลอเนี่ย ไว้ใจผมได้เลยครับ โอ้ย ไอ้เรื่องตลบตะแลงปลิ้นปล้อนกระล่อนสอบพลอเนี่ย ไว้ใจผมได้เลยครับ ผมเก่งเรื่องนี้อยู่แล้ว ผมจะล้วงความลับของบริษัทภาพยนตร์ไทย แล้วก็รายงานทุกความเคลื่อนไหวให้คุณพี่รู้ ราวกับว่าคุณพี่เนี่ย ไปนั่งดูอยู่กับผมด้วยเลย แล้วคุณรัมภาภัสร์เนี่ย จะต้องไว้ใจ และก็เชื่อใจผม เขาจะต้องเล่าทุกอย่างให้ผมฟังแน่นอน ผมจะทำงานนี้ให้สำเร็จ ถ้าผมทำไม่สำเร็จเนี่ยอย่ามาเรียกผมว่ายุทธการ และถ้าผมทำให้คุณพี่ผิดหวัง คุณพี่เอาค่าจ้างคืนไปได้เลยครับ เวรเอ้ย
พี่ม่อนคะ พี่ม่อนว่าน้องดาใส่ชุดนี้น่ารักไหมคะ ไม่ชอบเหรอคะงั้นเอาชุดนี้ อ้าวคุณแม่ มาพอดีเลยค่ะ น้องดากำลังเลือกชุดไปงานวันพรุ่งนี้อยู่พอดีเลยอะคุณแม่ว่ารอบเพรสวันพรุ่งนี้เนี่ยน้องดาใส่ชุดไหนดีอะคะ
<laughs> คุณดาว่าจะให้แนนซี่เอาชุดมาให้น้องดาเลือกพรุ่งนี้อยู่นะคะ
ชุดร้านพี่แนนซี่เหรอคะคุณแม่
อืม
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะ น้องดาอยากได้ชุดคอลเลกชันใหม่ของร้านเขาอยู่พอดี น้องดาว่าชุดของที่ร้านเขาอะมันน่ารักสดใสหวานๆเหมาะกับน้องดา
น้องดาคะ
ขา
รู้ข่าวอีลำพายังคะ
ข่าวอะไรล่ะคะคุณแม่
นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องดา
ไหนคะ
ปล่อยข่าวให้ทีมโดนด่า
อ๋อ
โอ๊ฟก็กระแสไงคะคุณช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าหรือว่าข่าวดีก็สามารถเป็นกระแสได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
อุ๊ย คุณแม่คะ เยรัมพานี่มันก็ขยันก่อเรื่องไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอาเป็นว่าพรุ่งนี้
คุณแม่ดูนี่สิคะชาวเน็ตเนี่ยรุมด่ามันแหลกเลยนะคะ Happy อุ๊ยตายแล้ว แบบนี้เนี่ยพี่ม่อนก็ต้องเห็นแน่ๆเลยค่ะคุณแม่ ว่ายายรำพาเนี่ยมันเป็นพวกชอบอ่อยผู้ชาย ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ น้องดาให้ไปเลยค่ะ10 10 10โอ๊ยคุณแม่คะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ยคุณแม่ต้องไปแสดงตัวกับพี่ม่อนด้วยนะคะ ว่าน้องดาเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณแม่ พี่ม่อนน่ะจะได้เลิกเข้าใจผิดสักที ว่าน้องดาเป็นแค่ทีมงานกระจอกกระจอกอะ
ในหัวเราเนี่ย มีแต่เรื่องผู้ชายเหมือนกันนะคะ
ได้คุณแม่มานั่นแหละค่ะ <laughs> พี่ม่อนคะพรุ่งนี้เนี่ยน้องดาสัญญานะคะว่าน้องดาจะแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยล่ะค่ะ
ไม่สำนึกอะไรเลยเหรอคะ ทำตัวเป็นคนมีปัญหาเป็นถึงผู้บริหารไม่มีวุฒิภาวะเลย บอกแล้วอย่าด่านางนางด่ากลับหมด ทำเป็นเขียนคำคม IQ สูงแต่ EQ ต่ำเตี้ยเรียดินมาก โอ๊ย มันจะอะไรกันเนี่ยแต่เช้าเลย สารแหนมาด่าฉันตัวเองดีมากนักสิ จะสัมภาษณ์ให้ได้เลยใช่ไหม ไม่รับเว้ย จากฉันน้อยไปซะละ ใครอนุญาตให้ขึ้นมาไม่ทราบ
สวัสดีครับ
เล่นอะไรอ่ะ เอาลูกโป่งบังหน้าทำไม
ก็ผมกลัวว่า คุณรำพาไม่อยากเห็นหน้าผมไงครับ อยากเห็นหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ หรือว่ายัง พร้อมยัง พร้อมยังครับ พร้อมยังครับคุณรำพา
นี่ เลิกเล่นได้แล้วนะ
ผมขอโทษนะครับคุณรำพา เรื่องที่ผมพูดไม่ดีกับคุณเมื่อคืนนี้ ผมขอโทษจริงๆนะครับ
อืม
คุณรำพาครับ คุณต้องเปลี่ยนรองเท้าเดี๋ยวนี้ครับ คู่นี้ไม่เหมาะอย่างแรง
ทำไมอ่ะ
เร็วๆครับ นี่ไงครับ อยู่เต็มไปหมดเลยอะ
เอามาด้วยทำไมเนี่ย
ก็ เผื่อไว้ตอนนี้ครับจะได้วิ่งสะดวก
ไม่เห็นเอาให้ฉันหนีเลยฉันไปด่าพวกมันให้หมดเลยยังได้
ใจเย็นครับคุณลำพา ตอนเนี้ย คุณไม่ควรจะไปให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นนะครับ มีแต่เสียกับเสีย ขออนุญาตนะครับ
เอาไปทำไม
ผมเห็นคุณโพสใน IG อ่ะ ผมเลยลบออก ถ้าคุณจะสู้คนในเน็ตเนี่ย ผมว่าอย่าสู้เลยครับ เขาอยู่ในที่มืดเราอยู่ในที่สว่าง ถ้าคุณไม่หัดยับยั้งชั่งใจตัวเองแบบเนี้ย ผลเสียก็จะตามมาหมดนะครับ
ฉันรู้นะ ต้องมาสอนหรอก โอ๊ย
ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่คุณลำพาหรือเปล่าอะ เฮ้ย วิ่งครับ เฮ้ยพวกเราเร็ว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 ถ่ายรูปมาให้ได้นะ
ครับคุณลำพา เปลี่ยนรองเท้าก่อนครับ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เร็ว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 ไปถ่ายรูปมาให้ได้
เดี๋ยวครับคุณลำพา คิดออกแล้วครับ
เร็ว เดี๋ยวตามไม่ทันเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว อย่าลืมถ่ายรูปด้วย เฮ้ยลูกโป่ง เร็วเร็วเร็วดูดิ
ครับ
จริงๆก็เสียดายรองเท้าคู่นั้นนะ10,000 กว่าบาทเนี่ย
คุณจะกลับไปเอาไหมครับเดี๋ยวผมวนรถไปให้
ได้นะถ้านายอยากเห็นฉันด่าพวกนั้นกระเจิง
โอ้ย งั้นไม่ดีกว่าครับ
แต่ถึงยังไงอะรอบเพรสคืนนี้นักข่าวก็ต้องสัมภาษณ์ฉันอยู่ดีแหละหนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอก
นั่นแหละครับ เอาไว้เจอทีเดียวเลยดีกว่าสวยๆ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมช่วยคุณคิดคำตอบกับปัญหาพวกนั้นแล้วครับ
นายนี่เก่งเนาะ เรื่องตลบตะแลงกระล่อนปลิ้นปล้อนเนี่ย
ผมถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับ
ช็อกโกแลตนายนี่ อร่อยดีนะ วันหลังซื้อมาแต่ช็อกโกแลตแล้วกัน ลูกโป่งไม่ต้อง เกะกะ
ครับ
น้องดามาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ ดูชุดน้องดาสิคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งเหมือนดอกไม้เลยอะคุณแม่
สวยค่ะสวยค่ะคุณน้องดาค่ะสวยมากเป๊ะเวอร์เลยค่ะพี่จิกว่านะคะสวยกว่าดาราวัยรุ่นสมัยนี้อีกค่ะ ถ้าคุณใส่ม้อนมาเจอนะคะรับรองว่าโอ๊ยตายแน่ๆเลยค่ะ
พี่จิกอะแหมจะว่าไปแล้วเนี่ยพี่จิกเองก็ปากหวานเหมือนกันนะคะเนี่ยตาแหลมด้วยอะ คุณแม่ขา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณแม่เพิ่มเงินเดือนให้พี่จิกอีกสัก 2,000 สิคะ อ้าวคุณแม่คะ ว่าแต่คุณแม่ได้ชุดหรือยังคะเนี่ย
หรือว่าเราจะลองไปพร้อมๆกับคุณรณชัยดีคะแนนซี่เนี่ยจะได้จัดเตรียมชุดไปในทางเดียวกันด้วยค่ะดีไหมคะ
ก็ดีนะคะ แต่ คุณรณชัยคงจะยังไม่ตื่น งั้นคุณดาลองชุดคุณดาก่อนละกันนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะคุณดา
ลองไหมจ๊ะคุณแม่ น่ารักฟุ้งฟิ้งน่ารักเหมือนดอกไม้เลย
ใช่ค่ะเหมือนดอกน้ำบัวเลยนะคะ
ดอกหน้าวัว น่ารัก มอมอ
นี่ของคุณพี่ ช่วยเอาไปให้เขาทีนะ
ได้ค่ะ
กล้วย
ฮะ
แกเห็นที่วัดความดันฉันหรือเปล่าไม่รู้อยู่ไหนแก่แล้วขี้หลงขี้ลืมโอ้ยเบื่อตัวเองจัง
โอ้ยจะไปเห็นได้ไงล่ะป้าแล้วป้าจะเอาไปทำอะไร
แหมก็คุณรณชัยอ่ะเขาบอกว่าเขาใจสั่นฉันก็จะเอาเครื่องวัดไปวัดเขาซะหน่อย
หรอ
อยู่ไหนวะ
ออนมีค่ะเดี๋ยวออนไปหยิบให้ในห้อง
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตัวบนเนี่ย150ความดันสูงเหมือนกันค่ะคุณพี่แต่คุณพี่ลองนอนพักสัก2 ชั่วโมงอ่อนจะเข้ามาวัดให้ใหม่ ถ้ามันเพิ่มขึ้นก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ
เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับเลย
คิดมากเรื่องข่าวหนูลำพาเหรอคะ
ใช่ พยายามคิดอยู่ทั้งคืน ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ตอนนี้ ชื่อเสียงบริษัทแย่ลง ตั้งแต่ปล่อยให้ลำพาทำ หรือออนว่าผมควรจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมดี
คุณพี่คะ เข้ามาวุ่นวายเลยไม่ทราบ
คุณรู้ไหมว่าคุณพี่ไม่สบาย
คุณพี่เป็นอะไรเหรอคะ
อยู่ด้วยกันทั้งคืนแท้ๆ ทำไมถึงไม่รู้ว่าคนข้างๆไม่สบาย
ก็ฉันไม่ใช่หมอนี่ คุณพี่คะแล้ว งานวันนี้คุณพี่จะไปไหวเหรอคะ
ความดันสูงไม่ควรออกไปไหน
ฉันถามคุณพี่ไม่ได้ถามเธอ
จ้า
คุณพี่คะงั้นถ้าคุณพี่ไปไม่ไหว เดี๋ยวดาอยู่ดูแลคุณพี่เองนะคะ
คุณพ่อคะ เป็นยังไงบ้างคะชุดของน้องดาสวยไหมคะ คุณพ่อคะนี่น้องดาเอาชุดมาให้คุณพ่อเลือกด้วยนะคะเผื่อว่าเราสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยจะได้ไปงานด้วยกันเราก็จะได้เลือกชุดในทางเดียวกันด้วยค่ะ
น้องดา
ขา
คุณพ่อคงไม่ได้ไปงานด้วยแล้วนะคะ
อ้าว ทำไมอะคะ
คุณแม่ก็ คงไม่ได้ไปด้วยนะคะ
ไม่ได้นะคะคุณแม่ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วอย่างนี้น้องดาจะไปคนเดียวเหรอคะคุณแม่
น้องดา คุณพ่อความดันสูงอยู่คงไปไม่ไหวหรอกลูก
โอ้ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้น้องดาจะทำไงอะคะ น้องดาว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณพ่อไปไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องให้คุณแม่ไปเป็นตัวแทนค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยในงานจะไม่มีผู้ใหญ่เลยไม่มีคนรับหน้าสื่อ ยิ่งพี่รัมภาภัสร์ทำอะไรไม่คิดอยู่ด้วยอะถ้าเกิดว่าไปพูดหรือว่าไปให้สัมภาษณ์ที่มันไม่ดีเข้าอะมันจะยิ่งแย่นะคะคุณพ่อ
น้องดาพูดก็มีเหตุผลนะลูกนะ
ถ้างั้นคุณไปกับลูกแล้วกัน ผมอยู่ได้ ไปเป็นตัวแทนผมมาดีแล้ว
คืนนี้ คุณต้องสวยยิ่งกว่าสวย คุณต้องสวยที่สุด เพื่อที่คุณเนี่ยจะต้องเผชิญหน้ากับนักข่าว แล้วก็เหล่าบรรดาคำถาม ที่จะระดมมาหาคุณ ซึ่งผมว่า ระหว่างที่ คุณลองชุดเนี่ย เรามาลองซ้อมตอบคำถามกันดูดีกว่าไหมครับ
ได้
ฉันดูไม่ออกรักหรือหลอกจากการกระทำดูไม่รู้